สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เทวาลัย Ganesh Insuan นะครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้อยู่กับน้อง
หนึ่งค่ะ
มาจากจังหวัด
จังหวัดลพบุรีค่ะ
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
เออน่าจะสักประมาณสามชาติได้เออไม่ใช่ <laughs> น่าจะมาสักประมาณ4 ชั่วโมงได้แล้วค่ะรอรอใช
นางอยู่นี่ทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะ
่
เล่าอภินิหารวันนี้เนี่ย วันนี้น้องเขามาเชิญองค์พิฆเนศปาง
ชนชงปะองค์ปางเล็กไปอก6 นิ้วไปนะคะแต่ว่าไปไปมามาปุ๊บ เฮ้ยในใจเราก็คิดแบบว่าเราอยากได้องค์เนี้ยตอนแรกเดินเข้ามานะเดี๋ยวพูดก่อนเลยตอนแรกเดินมาถ่ายองค์นี้นะแต่ในใจไม่ได้จององค์นี้นะพูดเลยไม่ได้จองแต่พอ
องค์นี้
เดินไปเดินมาหยิบตรงนั้นหยิบตรงนี้คุยตรงนั้นเมาตรงนี้ปุ๊บได้องค์นี้เลยจ้ะตามที่พูดตามที่คิด
ปางนี้เขาเรียกปางประธานทรัพย์สารพัดนึกนะค่รับ
ใช ใช่
องค์นี้เนี่ยจะช่วยประทานพรเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ อย่างนี้เนี่ยมันต้องมีอภินิหารเคยมาที่นี่แล้วหรือยังคะ
เคยมาแล้วค่ะ <laughs> ใช่
เคยมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เคยมาที่นี่แล้ว แล้วก็ตอนแรกมาเช่าองค์ไหนไปครับ
ใช่ องค์น้อยไปองค์เล็กค่ะองค์เล็ก
องค์เล็กๆนะครับผม
ใช่
ตอนนั้นเช่าไปราคา
ประมาณ1,500 บาทหรือ1,900 บาทจำไม่ได้ค่ะแต่ประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ แล้วจากหลังจากที่เช่าไปมีอภินิหารเกี่ยวกับความสำเร็จด้านใดบ้างครับ
เยอะสิ่งมาก
เยอะมากเลยเหรอ
ใช่
ยังไงเล่า
อันดับแรกเลยตอนนั้นนะคะถูกหวยแทบจะแบบว่าไม่แทบมาถูกหวยทุกงวด
ถูกหวยทุกงวด
ใช่แต่ว่าเราเปิดเผยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ อ่า
อ่าพูดง่ายๆคือหวยใต้ดิน
เออ
นางแทงใต้ดินนะฮะ
<laughs> ใจนี้
แล้วนางก็ถูกตลอดโดยมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ แล้ว
ถูกกับทุกงวด
ใช่แล้วช่วงหลังๆเนี่ยเป็นแบบว่าการขอพรอย่างอื่นไปก็คือแบบว่าขอของที่ใหญ่ขึ้น
สุดยอดมาก
คือรถ
ขอรถ
ใช่ขอรถได้ค่ะ
ได้ไหม ได้รถ
ใช่
ขอรถได้รถ
ซีวิกเมื่อต้นปีเนี้ยค่ะซีวิกป้ายแดงเนี่ย ขอท่านขอองค์พ่อบอกว่า
อือฮึ
คือรถคันเก่าเนี่ยซ่อมซ่อมซ่อมเยอะมากซ่อมบ่อยมากซ่อมจนแบบว่าเอาเงินที่ซ่อมเนี่ยไปดาวน์คันใหม่ได้เลย
อ๋อ
ก็เลยพูดกับองค์พ่อว่าหนูขอแบบว่าขอรถซีวิกยี่ห้อนี้คันนี้สีนี้ แล้วก็ได้จริงๆค่ะ
ได้ยังไง หมายถึงว่าคำว่าได้นี้นี่คือคงไม่ใช่ว่านั่งขอพรแล้วท่านเสกรถมาให้อย่างนั้นไม่ใช่แต่อย่างนี้ในการได้ครั้งนี้
คนลุก ใช่ไม่ใช่นะคะ มันมีช่องทางค่ะใช่
มีช่องทางการได้เงิน จนเรามีเงินเนี่ยไปซื้อรถได้
ใช่ ถูก
เร็วขนาดนั้น
เร็วมากค่ะบอกขอแค่
เห็นไหมฮะ
พูดแค่ไม่ถึง2 อาทิตย์เองนะคะอันนั้นถ้าจำ
2 อาทิตย์ซื้อรถได้หนึ่งคัน
ใช่ใช่ใช่
พระเจ้าช่วย
แต่ว่านิดนึงค่ะเราดูแลท่านไม่เคยขาดนะคะแบบว่าไม่เคยขาดการดูแลท่านดูแลดีมากๆพูดได้เลยดูแลเหมือนแบบ
อือฮึ อืม
เหมือนดูแลคนในครอบครัวเลยพูดง่าย
อะไรอีก นอกจากรถ
ๆแล้วก็มี อะไรอีกล่ะ กล้องฟงฟิง
ขอก็เป็นได้
พูด
ยังไงเล่าซิยังไงเล่าซิ
จริงๆ ตอนแรกก็ไปขอคุณตันนะ ไปโพสต์ในอินสตาแกรมเขาบอกว่าคุณตันหนูอยากได้กล้องฟุ้งฟิงขอหนูเหอะอะไรอย่างงี้
อือฮึ เอาที่เป็นไปได้ก่อนใช่ไหมคือขออะไรที่มันอาจจะเป็นไปได้ก่อน
เป็นใช่
ถ้าขอแล้วค่อยหันมา คือคุณตาลไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจเลย
แล้วมาขอกับองค์เทพแทน
ใช
แล้วยังไงได้มายังไง
่ จุดธูปแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดเพลงเนี้ยด้วยนะคะตอนนั้นใช่
อ่ะฮะมนต์เพลงนะฮะ
มนต์เพลงค่ะแล้วก็พูดประมาณว่า อง หนูองค์พ่อคะหนูขอกล้องฟุ้งฟิ้ง TR35ได้ไหมหนูอยากได้มากๆเพราะว่าหนูทำธุรกิจด้วยนู่นด้วยอะไรด้วยเพราะมันจำเป็นต้องมีแล้วก็ตัวเองก็อยากได้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
มันก็ได้จริงๆอะค่ะได้ประมาณ เกือบเกือบเดือน
อือฮึ
ได
หมาย้ถึงว่าคือ
เชื่อไหม
ขอซื้อฉันไม่ได้เสกมาให้เลยแต่มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว ใช่มี ปาฏิหาริย์ก็คือว่าคิดในใจว่าอยากได้สีฟ้า
อืม
อยากได้สีฟ้าแล้วตอนนั้นก็ไม่มีสีฟ้า
อ๋อ
แล้วก็ตังก็ยังไม่พร้อมพูดตรงๆเลยใช่ใช่แต่อยู่ดีๆน้องน้องแพรวนะคะก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งหรือเปล่าใน
พูดถึงเราไม่พร้อมเรื่องเงิน อือฮึอือฮึ
อินสตาแกรมเขาก็แบบโพสต์ว่าเฮ้ยใช้แบบว่าบัตรรูดได้ด้วยนะแล้วก็ใช้แบบว่ากล้องสีฟ้าเนี่ยหลุดจองพระเจ้าสีฟ้าสีที่ตัวเองอยากได้เลยอะ
โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ
แบบว่าขนลุก
แปลว่าคือเราไม่ได้เชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องที่ท่านประทานให้คือสีนี้อยากได้สีนี้
อยากได้สีนี้พูดเลยอยากได้สีฟ้า
แล้วเงินที่เข้ามาก็ทำให้เราสามารถซื้อกล้องตัวนี้ได้
ถูกต้องค่ะ
อย่างนั้น ที่สำคัญนางบอกว่านางขออะไรได้นะนางขอแฟนได้
ใช่
ยังไงเล่าสิ
ตอนนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นก็พูดเลยแบบว่าก็มันก็มีอกหักรักคุดอะไรบ้างอันนี้ใช่ไหมคะทีนี้แบบ เราก็พูดกับองค์พ่อไปว่าหนูว่าไม่มีแฟนแล้วหนูก็อกหักแล้วก็ไม่รู้ว่าหนูทำตัวไม่ดีด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อือหือ
ไม่มีแฟนที่เขาเหมือนจะรักเราแบบขั้นขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขอประมาณว่าองค์พ่อคะหนูขอผู้ชายไม่ต้องหน้าตาดีก็ได้ขอแบบว่า
อืม
หน้าที่การงานดีการศึกษาดีแล้วก็ ฐานะก็ค่อนข้างไปทางดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
สเปคจากที่นางขอเยอะอยู่นะ
แต่เชื่อไหมคะได้ทุกอย่าง
ได้ไหม มาเอง
มาค่ะมาเองเลย
เหรอ เหรอ
จริงๆมาแบบว่าเฮ้ยแกชอบฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แฟนนางน่ารักจริงนะคะวันนี้แฟนนางมาแต่ยังที่บอกว่าคงไม่ได้ออกสื่อแต่ถึงบอกว่าแฟนนางน่ารักจริงๆเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าคือเราเองยังสัมผัสได้ในความน่ารักของตัวแฟนเขานะฮะซึ่งผมบอกว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยการที่
ใช่
ไม่ดูไม่ได้งมงายแต่ผมถึงบอกว่าบางคนเนี่ยเราไม่รู้จะขอจากใครถึงบอกว่าให้ท่านนำคนดีมาหาเรามาเจอเรานะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถึงบอกว่าขอให้เราเชื่อและศรัทธาเนาะถึงบอกว่าขอจนขอแฟนได้ด้วย
ใช่ ใช่ ขอแฟนจริงแฟนคนที่ขอเลยพูดกล้าพูดเลยค่ะขอกับท่านขอแต่ขอเนี่ยนานหน่อยนะคะเพราะตอนนั้นยังบูชาไม่เป็นแล้วก็ยังไม่รู้อะไรเลยเพิ่งมาศึกษาเอาจริงๆที่ตอนหลังนี่เองค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ตอนนั้นก็แบบว่า พูดตรงๆเลยอะขึ้นยาสูบไปด้วยอะแต่เราไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือไม่ได้อะ
อือฮึ
แล้วแฟนก็สูบบุหรี่อะตามแบบโว้แบบ
<laughs> นี่คือความเชื่อนะฮะนางเชื่อว่านางขึ้นยาสูบในองค์พิฆเนศนะฮะแล้วนางก็บอกว่าแฟนที่ได้มาก็สูบบุหรี่ด้วย
เงอ เออแต่ว่าตอนเนี้
อันนี้คือความเชื่อนี่คือความเชื่อ
บอกเลิกแล้วไม่รู้จริงหรือเปล่า
เลิกแล้วผมก็คิดว่าเลิกแล้วนะครับถึงบอกว่าตอนนี้เห็นคู่น่ารักกันมากถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณแฟนก็ออกเงินช่วยนะครับในการเช่าองค์เทพองค์นี้ด้วยนะครับนี่คืออภินิหารที่เกิดขึ้น
อืม อืม อีกนิดนึง
มีอีก <laughs> อีก
คือตอนแรกใช่คือตอนแรกองค์เนี้ย ไม่ได้ยังไม่ได้องค์นี้นะเป็นอีกองค์หนึ่งนะแต่ว่าในใจอะ
เมื่อวานเล่าอย่างนี้ก่อนเมื่อวานนางจององค์พระพิฆเนศเด็กนะครับปาง
ก็
9,999 เป็นปางถือแก้วสารพัดนึกรุ่นที่ออกมาให้จองทั้งหมด5องค์นะฮะวันนี้นางก็เลยชวนคุณแฟนนะครับมายังสถานที่แห่งนี้มาที่ปาริโอเขาใหญ่นะครับ ทำไมไม่เลือกรับที่เจเจมอ
เอออยู่ใกล้ที่นี่มากกว่าค่ะใช่
อยู่ใกล้ที่นี่มากกว่านะฮะแล้วนางก็เลยเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมารับองค์พระพิฆเนศเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะอภินิหารคือ
คือคิดในใจเอาไว้เดี๋ยวพูดก่อนเลยเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วที่ติดตามจริงๆแล้วติดตามมานานแล้วแต่ว่าเรามีความอยากได้อยากอะไรในใจอยู่แล้วด้วยแล้วแบบว่าพูดในใจว่าขอให้ได้องค์นี้หรือไม่ก็องค์นอนก็ได้
อันนี้จุลชัดฮะประธานทรัพย์
อ่าองค์นี้ค่ะ ก็ ไม่คิดว่าวันนี้จากที่จองไว้องค์เล็กแต่แบบได้ องค์นี้อ่ะ
คือจะบอกอย่างนี้
ขนลุก
ฮะว่านางจององค์6นิ้วไว้นะฮะ
ใช่
9,999 บาท
ใช่
วันนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ย พูดได้เลยว่าคุณแฟน ช่วยปัจจัยในการเช่าองค์มหาเทพกลายเป็นองค์ที่อยากได้บูชา
ถูกต้อง
นี่ก็เรียกว่าอภินิหารอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เรียกนี่แค่คิดก็สำเร็จแล้วขนาดมาไม่คิดว่าจริงๆอาจจะได้องค์เล็กกลับไปวันนี้กลับได้องค์ใหญ่กลับไป
ใช่ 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 คิดแค่นั้น
วันนี้ดีใจกับน้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนี่เพียงแค่เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นการบูชา
ใช่
ก็ได้รับอภินิหารมากมายนะคะถึงบอกว่ามีอะไรหรือฝากไว้สำหรับคนที่ รู้สึกท้อในการบูชารู้สึกเขารู้สึกว่าตัวเองบูชาไม่ได้บ้างรู้สึกว่าตัวเองท้อไม่อยากจะบูชาแล้วอย่างนี้
อย่าค่ะอย่าคิดแบบนั้นเชื่อเราต้องมีความศรัทธาในจิตใจค่ะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จแล้วอภินิหารจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองค่ะ
อันดับต้องเชื่อเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเชื่อตราบใดที่คุณยังไม่เชื่อพรที่คุณขอก็จะไม่เป็นจริงนะฮะถึงบอกว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเดินทางมาเพื่อมารับองค์นี้กลับบ้านนะครับยังไงทีมงานขอให้มีความสุขกับการบูชา
ค่ะ โอเค
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเช่าหนูถวายน้องไปบูชา
ค่ะ แน่นอนค่ะ
บ่อยๆนะครับผม
แน่นอน
วันนี้ขอลากันไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาแบบว่าดีเจ อะไรนะดีเจมาตูไหม3 2 1แย่